ครับสวัสดีครับ Nakarin มีดหมอยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การเยี่ยมชมเครื่องรางหรือว่ามีดหมอของหลวงพ่อเดิม ถ้าพูดถึงหลวงพ่อเดิมก็จะเป็นที่ทราบกันในนามของเทพเจ้าแห่งเมืองสี่แควหรือเทพเจ้าแห่งเมืองปากน้ำโพ แล้วก็ที่สำคัญในเมืองปากน้ำโพนั้นเป็นเมืองแห่งพญามังกร และก็ยังมีหลากหลายผู้คนหลากหลายเชื้อชาติที่เข้ามาพึ่งพาบุญญาบารมีของหลวงพ่อเดิมในยุคนั้นสมัยนั้น อย่าลืมนะครับท่านไหนต้องการที่จะเข้ามาทักทายกัน หรือว่าต้องการที่จะเข้ามาทำความรู้จักกันให้มากขึ้น ก็กดมาที่เบอร์ 0863291496 เบอร์ 0863291496 หรือว่าจะเป็นอีกหนึ่งช่องทางนั้นก็คือเป็น ID Line ของผมเป็นภาษาอังกฤษ ท่านก็พิมพ์คำว่า BIGONE ตามด้วยหมายเลข 99 Big 199 แค่นี้ก็สามารถที่จะเข้ามาทักทายกัน สามารถที่จะเข้ามาทำความรู้จักกัน ทางข้อความหรือว่าทางไลน์ของผมได้ในทุกๆวันนะครับ ที่ท่านเห็นหน้ากล้องขณะนี้ส่วนใหญ่ก็จะเป็นมีดนะครับด้ามไม้ฝักไม้ ของหลวงพ่อเดิมนะครับ เป็นมีดขนาดใหญ่ หรือเรียกว่าเป็นมีดควานช้างนะครับ ที่วางไว้ข้างล่างนะครับ ที่หน้ากล้องแล้วก็จะมี มีดขนาดเล็กนะครับนะที่วางอยู่หน้ากล้องที่ผมชี้อยู่นี้ก็จะเป็น มีดสลิกาด้ามงาฝักงานะครับนะมีความยาว รวมด้ามอยู่ที่2 นิ้วนิดๆเท่านั้นเองนะครับนะเป็นมีดขนาดจิ๋วแล้วก็เป็นมีดด้ามงานะ วางไว้นะครับนะอยู่ ด้านเขาเรียกว่าหน้ากล้องนี้แหละนะครับนะเพื่อที่ให้ท่านได้ชมไปด้วยนะ เอาละนะครับก็อย่างที่ผมได้เรียนไปพูดถึงหลวงพ่อเดิมก็เป็นที่ทราบกันในนามของเทพเจ้าแห่งเมืองสี่แควหรือเทพเจ้าแห่งเมืองปากน้ำโพ นะ ที่สำคัญก็คือในเรื่องของนะครับพูดถึงหลวงพ่อเดิมอีกคนก็จะนึกถึง มีดหมอของท่านนะครับนะ ก็คือหลวงพ่อเดิมเนี่ยนอกจากที่จะเป็นผู้ที่มีความเก่งเป็นผู้ที่มีความเชี่ยวชาญทางด้าน วัตถุมงคลนะครับนะหรือว่า ทางด้านมีดเทพศาสตราแล้วเนี่ยท่านก็ยัง ต้องบอกว่าท่าน มีความเก่ง หลากหลายเรียกว่ารอบด้านว่ากันง่ายนะครับนะ ก็ที่สำคัญยิ่งกว่านั้นหลวงพ่อท่านเป็นผู้ที่ พัฒนานะครับเป็นพระที่พัฒนาก็หมายความว่า เป็น ผู้ที่ ทำการก่อสร้างนะครับนะโดยเฉพาะในเรื่องของสร้างโบสถ์สร้างศาลาการประเรียนอะไรต่างๆพวกนี้นะ เรียกว่า ท่านได้สร้างเอาไว้เยอะพอสมควรนะครับนะต้องบอกว่าอย่างนั้นนะครับ นะ เอาล่ะครับก็วันนี้ถือว่าเป็นอีกหนึ่งวันที่ผมได้นะครับจะนำเอานะครับนะ มีดเทพศาสตรานะครับนะของหลวงพ่อเดิมนะก็มา บอกเล่านะครับนะมา ให้ท่านได้ชมนั่นแหละนะครับนะให้ท่านได้ชมนั่นแหละนะ ก็เนื่องจากว่าผมเองเนี่ยก็ มีเวลาปุ๊บก็อยากจะเข้ามานั่งพูดคุยอยากจะเข้ามานั่งทักทายกันนะครับนะอยากจะนำเอา วัตถุมงคลหรือว่าอยากจะเอา ประเภทเครื่องรางนะครับนะ ของครูบาอาจารย์นะครับของเรานะครับในเขตภาคเหนือตอนล่างไม่ว่าจะเป็นมีดหมอหลวงพ่อเดิมนะครับหลวงพ่อลุ่ง แล้วก็หลวงพ่อกันหลวงพ่อกล้วยอย่างนี้เป็นต้นนะครับแล้วก็หลวงพ่อเงินวัดพระปรางเหลืองนะอย่างนี้เป็นต้นก็ ถ้าว่างก็อยากจะเอา สิ่งเหล่านี้มาให้ท่านได้ชมนะครับนะมาให้ท่านได้ ค่อยๆได้เรียนรู้ค่อยๆได้ศึกษากันไปว่ากันง่ายนะครับ นะเอาล่ะนะครับก็วันนี้ผมจะได้นำเอาเป็นมีดเล่มนี้นะครับเป็นมีดเล่มนี้ที่จะมาให้ท่านได้ชมนะเป็นมีดขนาด พกพานะเป็นมีดด้ามไม้ฝักไม้ นะครับที่สำคัญเป็นมีดด้ามไม้ฝักไม้ยุคต้นๆนะยุคต้นๆของหลวงพ่อเดิมนะครับ ก็ อาจจะมาให้ท่านได้ชมนะ มีความยาวของใบนะครับนะเพียง5นิ้วเท่านั้นไม่ถึงด้วยซ้ำไปนะครับนะมีดเล่มนี้ก็เฉพาะใบรู้สึกประมาณ4นิ้ว 4.5 นะ 4.5 ประมาณนี้ นะครับรวมด้ามฝักก็8นิ้วกว่าๆนะประมาณนี้นะครับสำหรับมีดเล่มนี้นะ เป็นมีดเก่า นะ ยุคต้นๆของหลวงพ่อเดิมนะครับจะมาให้ท่านได้เห็นมาให้ท่านได้ชมนะครับนะพูดถึงมีดยุคต้นหลวงพ่อเดิมนะครับก็หลายท่านก็ยังไม่ทราบนะครับนะโดยเฉพาะท่านใหม่ๆที่เข้ามาติดตามนะครับเข้ามารับชมนะ พูดถึงมีดหลวงพ่อเดิมนะครับก็จะมีอยู่ด้วยกัน3ยุคใหญ่ๆนะครับนะที่นะครับ ในชั่วอายุของท่านนะว่ากันง่ายนะครับนะตั้งแต่ท่านสร้างมีดมาก็แบ่งออกเป็น3ยุคใหญ่ๆด้วยกันนะครับ นะหลวงพ่อเดิมนะครับท่านเริ่มสร้างมีดนะยุคต้นๆตั้งแต่สมัยปี 2450 นะ 2450 นี่ถือว่าสร้างเป็นกิจลักษณะนะครับสร้างเป็นทางการว่ากันง่ายนะ แต่ก่อนนั้นก็มีนะครับก่อนนั้นก็มีนะ กลุ่มชาวบ้านนะชาวบ้านก็ ตีมานะครับนะตีจาก ชาวบ้านเสร็จแล้วก็ส่งมาให้หลวงพ่อเดิมปลุกเสกนะครับก่อนหน้า 2450 ก็มีนะแต่ว่าหลวงพ่อมาทำจริงๆเลยเนี่ยก็เริ่มตั้งแต่ 2450 ไปถึงนู่นเลยนะครับนะ 2470 ประมาณนี้อันนี้คือมีดยุคต้นนะ ที่สำคัญมีดยุคต้นนะครับก็จะยังไม่มีรูปแบบที่ชัดเจนนะไม่มีรูปแบบที่ชัดเจนนะครับไม่เหมือนมีดยุคกลางนะมีดยุคกลางก็ จากปี 2470 ไปถึง 2480 ประมาณนี้นะประมาณนี้นะครับนะหลังจากนั้นก็นะครับ หลังจาก 2480 เป็นต้นไปก็จะเป็นมีดยุคปลายนะไปถึงหลวงพ่อนะครับท่านมรณภาพนะครับนะหลวงพ่อเดิมท่านก็มรณภาพปี 2494 นะ รวมอายุนะครับขณะนั้นก็ 90 กว่าปีนะประมาณ 91 ปีประมาณนี้นะครับนะก็ ตอนท่านมรณภาพนะ เอาละก็นะครับเกริ่นให้ท่านได้ทราบเกี่ยวกับในเรื่องของความเป็นมานะที่มาที่ไปนะครับของมีดหลวงพ่อเดิมแล้วนะครับพอจะเข้าใจกัน พอจะได้ทราบกันนะครับว่า มีดหลวงพ่อเดิมนั้นมีทั้งหมดด้วยกัน3ยุคนะครับยุคต้นแล้วก็มียุคกลางแล้วก็มียุคปลายตามที่ผมได้เรียนไปเมื่อสักครู่นี้นะครับ เอาล่ะนะครับการทำคลิปทำวิดีโอแต่ละคลิปแต่วิดีโอนี่ผมเองก็พยายามจะใช้เวลาสั้นๆนะครับจะพยายามทำประมาณสัก20นาทีประมาณนี้ไม่เกินนะ ไม่เหมือนกับEP ที่ผ่านมานะครับผมใช้เวลาค่อนข้างที่จะยาวนานนะต้องบอกว่าแต่ละคลิปนี่ก็ใช้เวลาเป็นชั่วโมงนะ หรือน้อยๆเลยก็ประมาณ 40-50 กว่านาทีประมาณนี้นะครับแต่ช่วงหลังนี่ผมพยายามจะลดเวลานะครับนะ ก็คือเราจะ เน้นให้ท่านศึกษาให้ท่านอ่านความเก่าว่าง่ายๆนะครับนะการดูมีดนี่ก็ไม่มีอะไรเยอะแยะหรอกนะครับนะในส่วนของมีดเนี่ยเราก็ รู้เรื่องในส่วนของถ้าคน ศึกษาความเก่านะครับนะ ความเก่านี่เราก็ต้องดูนะครับอย่างมีดเล่มนี้นะครับอย่างมีดเล่มนี้นะก็มีอายุประมาณ100กว่าปีนะถ้ามีดยุคต้นเนี่ยต้อง100กว่าปีอยู่แล้วนะ ถ้ามีดยุคกลางเนี่ยก็อยู่ที่80ถึง90กว่าปีประมาณนี้นะครับนะประมาณนี้นะ ส่วนมีดยุคปลายนี่ก็ต้อง72ปีขึ้นไปแหละนะเรียกว่านะครับไล่ลงมาเรื่อยๆนะประมาณนี้นะครับ นี่คือมีดเล่มนี้นะเป็นมีดเล่มนี้นะครับก็มีอายุอยู่100กว่าปีนะครับนะจะมาให้ท่านชมดูว่า ฝีมือของช่างยุคต้นๆนี่นะครับนะเป็นแบบไหนอย่างไรนะประมาณนี้นะครับนะท่านดูนะภายนอกก็ เรียกว่า ต่อให้ผมบอกว่าเก่าขนาดไหนนะครับก็คงบางท่านก็คงจะบอกว่ามันไม่เก่าหรอกครับมันไม่ใช่หรอกครับประมาณนี้อันนี้ก็เป็นเรื่องปกติเป็นเรื่องธรรมดานะครับคงไม่ไป สามารถที่จะไปบังคับให้ คนเชื่อได้ทุกๆคนว่ากันง่ายเพราะว่ามันแต่ละคนมัน เขาเรียกว่าต่างมุมมองนะเพราะฉะนั้นคนจะได้ดีของไม่ดีนะครับดีคนจะได้ของดีหรือของไม่ดีนี่ก็อยู่ที่การมองล้วนๆเลยนะครับนะเพราะนั้นก็ อันนี้คือเป็นหลักเบื้องต้นนะครับนะอยู่ที่การมองนะครับ เอาล่ะนะครับในมีดหนึ่งเล่มเนี่ยก็จะมีองค์ประกอบด้วยกันอยู่3ส่วนใหญ่ๆส่วนที่1ก็จะเป็นในส่วนของฝักนะส่วนที่2ก็จะเป็นในเรื่องของด้ามส่วนที่3ก็จะเป็นในส่วนของใบนี่แหละนะ นะครับพอพูดถึงใบนะครับนะเดี๋ยวก็ ขออนุญาตนะครับขออนุญาตจะซูมนะ ให้ท่านได้เห็นนะครับให้ท่านได้เห็นความ งดงามนะความงดงามของมีดเล่มนี้นะครับนะ อันนี้จะเป็นเสมาใบโพครึ่งใบนะเสมาใบโพครึ่งใบนะครับที่ตอกไว้บนใบมีดเล่มนี้นะครับเป็นมีดยุคต้นๆเป็นช่างยุคต้นนะครับเป็นช่างชาวบ้านเอางี้ดีกว่านะ นะครับนี่ก็ นะ เรียกว่า มองตรงไหนอย่างไรก็เต็มไปด้วย เสน่ห์นะครับนะเต็มไปด้วยความเก่านะสำหรับมีดเล่มนี้นะ นะครับนะก็คราบไคลนะครับสนิม ก็พอสมควรนะ พอสมควรอันนี้ นะครับนะเป็นมีดถือว่าเป็นมีดชั้นครูอีกเล่มหนึ่งนะครับเป็นมีดขนาดจิ๋วนะผมเก็บ เอาไว้ ในเซฟเลยนะครับนะเก็บไว้ในเซฟเลยนะมีดแบบนี้นะครับเอาละนะครับก็พอ ถอดออกมานะครับเดี๋ยวจะถอด ใบออกมาเสร็จปั๊บให้ท่านดูในส่วนของภายในนะครับภายในของฝักซะหน่อยนึงนะก่อนที่จะไปดูรายละเอียดในส่วนของใบนะให้ นะครับ อันนี้ข้างในนะครับไหนๆดูกันแล้วก็นะอยากจะให้ท่านได้ชมนะครับนะ ให้มัน ฉะฉานนะครับให้มันฉะฉานไม่มีอะไรที่จะต้องมาปิดบังกันนะ นู่นนะครับให้ดูไป ถึงข้างในนะ ข้างนอกว่าเก่าแต่ข้างในเก่ายิ่งกว่านะครับนะมีดแต่ละเล่มนะครับที่ผมได้รวบรวมได้สะสมมานะครับนะก็ ถ้านับเป็นระยะเวลานะครับนะที่ผมได้รวบรวมไว้เนี่ยก็น่าจะหลายสิบปีอยู่นะ นะครับหลายสิบปีอยู่นะต้องบอกว่าอย่างนั้นนะครับนี่พยายามให้ท่านได้ ดูนะครับนะในส่วนของความเก่านะครับนะนี่นะครับนะก็อันนี้ในส่วนของฝักโอเคผมก็จะ ขออนุญาตก็จะวางฝักเอาไว้นะครับวางฝักเอาไว้เดี๋ยวทีนี้ก็มาชมในส่วนของ ใบมีดนะครับนะใบมีดเล่มนี้นะ ท่านลองดูนะครับว่านะอย่างที่ผมบอกหลักๆในการที่จะเข้ามาศึกษานะครับหนึ่งก็คือพยายามเข้าไปอ่านถึงความเก่านะ แล้วก็ไป วิเคราะห์ธรรมชาตินะครับนะสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับที่สำคัญก็คือ อย่าหนีความเป็นจริงนะครับต้องอยู่ความเป็นจริงต้องเข้าใจความเป็นจริงนะ นะครับอันนี้มีดเล่มนี้มีด100 กว่าปีนะครับเป็นมีดยุคต้นๆของหลวงพ่อเดิมนะผมพยายามจะ โฟกัสนะครับนะ หลักๆที่ใน ผมเข้ามาทำคลิปนะครับนะในแต่ละคลิปเนี่ย บางทีก็ หลายท่านอาจจะอยากฟังอยากจะ ดูนะครับภาพเต็มนะภาพเต็มนะเต็มด้ามเต็มใบเต็มฝักอะไรประมาณนี้นะครับนะแต่ส่วนใหญ่เวลามาทำคลิปเนี่ย ผมจะโฟกัสให้ท่านดูรายละเอียดเกี่ยวกับเหล็กนะครับเกี่ยวกับสนิมนะ ก็คือผมพยายามจะให้ท่านศึกษาในเรื่องของความเก่าแล้วก็ความเป็นธรรมชาติแล้วก็ความเป็นจริงนะครับนะสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยก็เกิดขึ้นจากความเป็นจริงนั่นแหละนะ ไม่มีใครไปเติมเสริมเติมแต่งอะไรทั้งนั้นแหละนะครับนะมีดแต่ละเล่มที่ผมได้มาเนี่ยก็ส่วนใหญ่ก็เรียนท่านตรงๆว่า ได้มาแบบไหนนะครับนะได้มาแบบไหนก็อยู่แบบนั้นเลยนะครับผมจะไม่ไปเสริมเติมแต่งอะไรทั้งนั้นนะก็จะไม่ทำอะไรเลยนะครับทีนี้ก็ เป็นมีดเล่มนี้นะครับเป็นมีดเล่มนี้นะเดี๋ยวก็พยายามจะหมุนให้ท่านได้ ชมนะครับนะก็เนื่องจากว่าผมจะใช้เวลาสั้นๆนะครับประมาณสัก20นาทีกว่าๆเท่านั้นแหละนะ นี่นะครับนะสำหรับมีดเล่มนี้นะครับให้ท่านได้ชมนะเป็นมีดขนาดพกพา นะมีความยาวเฉพาะใบก็ 4.5 นะครับไม่ถึง 5 นิ้วนะ 4.5 รวมด้ามฝักก็ 8 นิ้วนิดๆเท่านั้นแหละนะ นี่ครับเป็นมีดพกพานะที่ มองตรงไหนอย่างไรก็ เต็มไปด้วย ความเข้มขลังเต็มไปด้วยเสน่ห์เต็มไปด้วยความเก่าเต็มไปด้วยความเป็นธรรมชาติว่างั้นนะ นะครับ นะอันนี้ให้ท่านได้ดูนะแต่ค่อยๆดูนะครับค่อยๆดูบางท่านก็นะครับนะ โทรเข้ามาขอแบ่งนะครับขอแบ่งการที่จะขอแบ่งนะครับนะผมก็ต้องมี เขาเรียกว่านะครับนะกฎกติกานิดหนึ่งนะครับคนที่จะขอแบ่งมีดจากผมไปเนี่ยต้องหนึ่งต้องมีความรู้บ้างนะครับนะมีความรู้บ้างนะ สองต้องมีความรักความชอบแล้วก็มีความศรัทธาในบารมีของหลวงพ่อเดิมนะครับนะ ก็อยากให้นะครับ เขาเรียกว่าคือ3เนี่ยก็คือให้มีความเชื่อมั่นในตัวเองนะ ตัดสินใจแล้วอย่าไปมัว เอะอะนะครับลังเลสงสัยอะไรประมาณนี้นะอันนี้ก็ นะครับบางคนอยากจะได้นะสักเล่มหนึ่งนี่ก็โอ้ยนะครับนะตะเวนไปถามคนทั่วไปนะ อันนี้ก็นะครับนะถ้าเป็นอย่างนี้เนี่ยผมเองเนี่ยก็จะไม่ได้ไม่อยากแบ่งนะครับไม่อยากแบ่งนะ เพราะฉะนั้นคนที่จะ แบ่งนะครับจากผมไปเนี่ยหนึ่งต้องมีความรู้นะครับนะมาบ้างพอสมควรนะครับนะถ้าไม่รู้เกี่ยวกับมีดหลวงพ่อเดิมเลยเนี่ยก็ ไม่อยากจะแบ่งไปนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วมีดหลวงพ่อเดิมเนี่ยผมต้องการที่จะส่งต่อนะครับนะ ไปสู่ผู้ที่คู่ควรมากที่สุดว่ากันง่ายนะ ไปสู่ผู้ที่คู่ควรมากที่สุดนะครับก็หมายความว่าคน ไม่มีข้อแม้นะครับคนไม่มีข้อแม้นะมีแต่ความรักความชอบความศรัทธานะครับในบารมีของท่านเท่านั้นนะ อันนี้ก็เรียนท่านตรงๆนะครับนะ เพราะว่าเราปล่อยไปแล้วเนี่ยนะครับนะ ก็อยากจะให้ท่านเนี่ยมี ไปเขาเรียกว่าไปอยู่กับผู้ที่ มีความเขาเรียกว่ามีความ เข้าใจนะครับนะมีความเข้าใจในเรื่องของ วัตถุมงคลหรือว่าเครื่องรางของท่านว่ากันง่ายนะครับเราจะต้องเชิดชูบูชานะครับบารมีของท่านนี่ให้สูงขึ้น นะให้สูงขึ้นนะครับการที่ ได้ไปอยู่กับคนดีๆเนี่ยผมเองก็พลอยชื่นใจไปด้วยนะครับนะ ก็คือต้องการให้ หลวงพ่อเนี่ยไปอยู่ในสถานที่ที่คู่ควรว่ากันง่ายนะครับนะ พูดถึงหลวงพ่อเดิมนะครับพูดถึงหลวงพ่อเดิมนะก็อย่างที่ผมได้เรียนไปนะครับนะก็เป็นที่ทราบกันนะครับนะเกี่ยวกับทางด้านเครื่องรางนะ ก็ไม่รู้ว่าคนนะส่วนใหญ่พอนึกถึงมีดหมอเนี่ยก็จะเป็น นึกถึงมีดหมอหลวงพ่อเดิมก่อนนั่นแหละนะ ยกเว้นไปหาไม่ได้หาไม่เจอจริงๆนะครับนะก็ถึงจะนะ ไปหาหลวงพ่ออื่นว่ากันง่ายนะครับนะ ก็เป็นที่นิยมเป็นที่รู้จักของศิษยานุศิษย์แล้วก็เป็นที่รู้จักของ ญาติโยมนะครับหรือว่าคนชาวบ้านนะ อันนี้ก็เรียนท่านเอาไว้นะครับนะ มีดนะครับนะในส่วนผมเนี่ยก็เวลาท่านนะครับหลายท่านถามเข้ามาว่ามีดจาร Nakarin มีใบรับรองไหมครับนะครับนะ เรียนตรงๆนะครับไม่มีเลยนะครับนะไม่มีสักเล่มเลยนะถ้าจะเช่าหาบูชากันเนี่ยต้องเช่าด้วย เขาเรียกว่าความเชื่อมั่นนะครับนะความศรัทธานะจริงๆเลยนะครับ นะข้อผมเองเนี่ยส่วนใหญ่มีด ที่ผมได้มาเนี่ยส่วนใหญ่ผมก็ได้มาจาก บ้านๆนะครับนะ จริงๆของแท้ของจริงเนี่ยนะครับนะก็จะอยู่กับคนบ้านๆนะ มันอยู่ที่ว่าใครเนี่ยจะเข้าถึงนะครับนะได้มากได้น้อยกว่ากันอะไรประมาณนี้นะ นะครับก็เรียนไปอย่างนี้นะ เพราะฉะนั้นก็ ถ้าเราอยากได้ของดีนะครับอยากได้ของใช่อะไรต่างๆพวกนี้นะส่วนใหญ่ก็อย่างที่ผมบอกนะครับนะ เอาแบบ อ่านธรรมชาติให้เป็นนะอ่านธรรมชาติให้เป็นนะครับนะอย่าไปเอากระดาษมาเป็นที่หนึ่งนะ นะครับนะของดีของแท้ของใช่นะครับจะปรากฏอยู่ที่หน้าจอนะครับจะปรากฏอยู่ที่หน้าจอนะ นะครับนะไม่อยู่ที่กระดาษนะหรือไม่อยู่ที่คนพูดนะครับนะคนพูดจะพูดให้ดีแค่ไหนจะพูดให้ ใช่แค่ไหนก็ได้นะแต่ถ้ามีดไม่ใช่ก็ไม่ได้มีประโยชน์อะไรถือว่าจบเลยนะครับประมาณนี้นะประมาณนี้นะครับนะ ผมเองเนี่ยก็อาศัยนะครับนะประสบการณ์ตรงนะ ที่คลุกคลีอยู่กับเกี่ยวกับทางด้านเครื่องรางนะครับนะมายาวนานต้องบอกว่านะครับนี่แหละครับก็ได้แค่พูดกับท่านนะแบบนี้แหละนะครับนะแต่จะดีหรือจะใช่นะครับแค่ไหนอย่างไรอยู่ที่ตัวท่านจริงๆนะครับนะ ถ้าดูแล้วมันไม่ใช่อย่าหยิบไปเด็ดขาดนะครับ ดูแล้วมันไม่ใช่ห้ามหยิบไปเด็ดขาดนะครับนะต้องมีความเชื่อมั่นต้องมั่นใจว่าใช่จริงๆค่อยหยิบไปนะ อันนี้ก็เอามาให้ท่านได้ดูเอามาให้ท่านได้ชมนะครับ นะมีดเล่มนี้ใบนะครับเฉพาะใบยาวก็อยู่ที่ 4.5 นะ 4.5 นะครับ รวมด้ามฝักอยู่ที่8นิ้วนิดๆนะประมาณนี้นะครับเป็นมีดพกพานะ พอมานะดูใบเสร็จปั๊บก็มาดูในส่วนกันสักหน่อยหนึ่งนะกันรัดมีดตัวนี้ก็จะเป็นกันนี้เป็นโลหะนะครับนะเป็นโลหะ ผสมเงินนะ ผสมเงินบางๆนะครับนะผสมเงินหน่อยๆว่ากันง่ายนะครับนะจริงๆในส่วนของกันเนี่ยก็ ถ้าเปอร์เซ็นต์เงินสูงมากเกินไปเนี่ยก็จะทำให้เนื้ออ่อนนะครับก็จะทำให้เวลาจริงๆในส่วนของกันเนี่ยจะสัมผัสบ่อยนะ ก็จะทำให้สึกหรอได้ง่ายว่ากันง่ายนะครับนะเพราะฉะนั้นเปอร์เซ็นต์ของเงินจะต้อง ไม่สูงมากนักนะครับไม่สูงมากนักนะ มันถึงจะมีความแข็งแกร่งถึงจะมีความแข็งแรงว่ากันง่ายนะครับ นะที่สำคัญนะครับเป็นจุดที่บรรจุมวลสารสำคัญทั้งหมดเอาไว้นะในถ้วยนะครับหรือในกันนี่แหละนะพอบรรจุเสร็จปั๊บจะต้องปิดด้วยนะครับนะคั่งนะแต่สำหรับมีดเล่มนี้นะครับจะปิดด้วยไม้ นะไม้ที่นำมาปิดเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นไม้คูนนะครับคนในยุคนั้นสมัยนั้นนะ นี่นะครับที่ท่านเห็นอยู่นะจะเป็นไม้คูนนะครับ นะ ปิดทับหน้าอีกทีหนึ่งนะครับนะอันนี้คือเป็นมีดยุคต้นนะครับจะเป็นแบบนี้นะ ที่สำคัญนะครับเป็นศิลปะก็คือ ถ้าคนมองผิวเผินนี่คิดว่าเป็นฝีมือช่างสอนนะครับนะแต่ผมก็เรียนท่านเอาไว้นี่คือเป็นช่างยุคต้นๆนะครับนะ ช่างยุคต้นเป็นใครบางท่านก็ถามผมมานะครับนะก็เป็นครูบาอาจารย์ของช่างยุคกลางนั่นแหละที่สำคัญก็คือเป็นปู่เป็นย่าเป็นตาเป็นยายนะ เป็นบรรพบุรุษนะครับบรรพบุรุษที่ ท่านได้ สร้างมีดตีมีดนะครับนะมาก่อนนะมาก่อนแล้วนะครับนะ ที่เรารู้จักคำว่าช่างฉิมมั่งช่างสอนมั่งช่างแม้นช่างไข่ ช่างทินช่างทมเนี่ยก็เป็นเขาเรียกว่านะถ้าเราไม่ถ้าไม่มีช่างยุคต้นนะครับก็คงจะไม่มีช่างเหล่านี้นะครับที่ผมได้เอ่ยไปเมื่อสักครู่นี้นะ นะครับเพราะฉะนั้นที่เรารู้จักนะครับในยุคนี้เนี่ยนะครับ นะเป็นที่รู้จักกันดีนะครับก็คือเป็นลูกเป็นหลานของช่างยุคต้นทั้งสิ้นเลยนะครับนะ แล้วก็มาดูในส่วนของด้ามนิดหนึ่งนะครับนะด้ามก็นี่นะครับสภาพของด้ามเนี่ยก็จะมีรอยแตกนะ ล่อนนะครับนะออกไปบ้างนะก็ตามกาลเวลานะครับถ้าคนมองเป็นเนี่ยก็จะเห็นเสน่ห์นะ แต่ถ้าคนมองไม่เป็นก็คิดว่าไปชำรุดมั่งไปนะครับ แต่ถ้าเราดูนะครับเป็นเนี่ยเราก็จะเห็นว่านี่แหละครับคือเขาเรียกว่าตามสภาพนะมาแบบไหนอยู่แบบนั้น นะครับจะไม่มาเสริมเติมแต่งอะไรทั้งสิ้นนะครับก็อย่างที่ผมได้เคยเรียนไปนะ นะครับ เรารักษาความเดิมๆเอาไว้ เราจะรักษาความเป็นธรรมชาตินะครับนะแบบเดิมๆเอาไว้นะ จะไม่ให้มันนะครับนะ คือชำรุด ไปมากกว่านี้ว่ากันง่ายนะครับนะจะรักษาความเดิมๆความเป็นธรรมชาติเอาไว้นี่เขาเรียกว่า เสน่ห์นะเขาเรียกว่า ความเป็นธรรมชาตินะครับของมีดเล่มนี้นะ เอาละนะครับตั้งแต่ต้นจนถึงเวลาขณะนี้ผมก็ใช้เวลามานะครับนะ23 กับ 45 วินาทีนะ ก็หวังนะครับนะหวังเป็นอย่างยิ่งเลยสำหรับท่านใหม่ๆที่เข้ามาติดตามรับชมนะ ทางช่อง YouTube ของผมนะครับเมื่อชมแล้วก็มีอยู่2อย่างนั่นแหละนะครับหากท่านไหนชมแล้วเห็นว่าดูดีมีประโยชน์ก็อย่าลืมนะช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะ นะครับนะหรือท่านไหนที่ดูแล้วชมแล้วนะครับติดตรงไหนมีข้อสงสัยอย่างไรก็อย่าไปเก็บข้อสงสัยเอาไว้อย่าเก็บปัญหาไว้คนเดียวนะครับนะติดตรงไหนให้ถามตรงนั้นนะ ก็โทรมาที่เบอร์ 0863291496 ได้เลยนะครับนะเบอร์ 0863291496 นะ หรือจะเป็น ID Line ของผมที่ผมได้บอกเอาไว้ข้างต้นนะครับนะก็เป็น ภาษาอังกฤษนะครับนะท่านก็พิมพ์คำว่า BIGONE ตามด้วยหมายเลข 99 Big 199 แค่นี้เองนะ ท่านอยากดูภาพนะครับเต็มใบเต็มฝักนะเป็นภาพนิ่งที่ผมถ่ายเอาไว้นะครับนะก็ add ไลน์เข้ามานะ add ไลน์เข้ามาผมก็จะส่งมีดนะครับสวยๆนะภาพสวยๆภาพนิ่งๆนะครับนะที่ผมถ่ายไว้ไปให้ท่านชมนะ เอาล่ะนะครับก็อย่าลืมนะครับท่านไหนที่เข้ามาติดตามรับชมอย่างที่ผมบอกนะครับนะก็มี ท่านไหนเห็นว่าดูดีมีประโยชน์นะครับนะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันนะครับนะแล้วก็ท่านไหนที่ดูแล้วเกิด อาจเจอปัญหานะครับนะตรงไหนไม่เคลียร์ก็ติดตรงไหนให้ถามตรงนั้นแล้วก็กดมาที่เบอร์ 0863291496 นะ เบอร์ 0863291496 ทุกคำถามมีคำตอบให้กับทุกท่าน อย่างแน่นอนนะครับสำหรับวันนี้ผม Nakarin มีดหมอก็กล่าวคำว่าสวัสดีทุกท่านนะครับสวัสดีครับ